มีเรื่องโดรนลึกลับยังไงนะคะ
คือที่จังหวัดจันทบุรีนะจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดเนี่ยนะครับหน่วยจุดปฏิบัติการเคลื่อนที่ทหารพรานนาวิกโยธินที่สี่
ค่ะ
เขาได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนไม่ทราบฝ่ายทำการบินอยู่บริเวณเหนือฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดน ในเขตพื้นที่ประเทศไทย ก็มีชุดต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือว่าแอนตี้โดรนจากชุดเฝ้าตรวจการตรวจการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรีนะครับทำการตัดสัญญาณการควบคุมแล้วก็บังคับให้โดรนนั้นตก
อืม
ก็สามารถตัดสัญญาณควบคุมของอากาศยานไร้คนขับนี้ได้และบังคับให้ตกจำนวนสี่เครื่อง จากการตรวจสอบบริเวณจุดที่ตกเป็นป่ารกประกอบเป็นพื้นที่มืด ไม่พบอากาศยานนะครับคือไม่พบตัวโดรนนะเพราะว่ามันมืดนะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับ
อืม